แอบกินไอติมแตงโมเลย เพราะว่าถ้าพูดสามทีอะแตงโมแตงโมแตงโม
เป็นขนมกระดาษ โอ้โห ทัตทูด้วย เอารูปอะไรดี กล้องถ่ายรูป วางไว้บนลิ้น ติดลิ้นไปแล้ว รสชาติก็คือขนมกระดาษเลยนะ แล้วเขาก็มีหลายลายให้เอาไปแปะลิ้น ตอนนี้ลิ้นดำแล้วเนี่ย กลิ่นส้มหอมมาก รสส้มแน่เลย อืมเยิ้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 มนุ่มมากเทนนิส มีใครเคยเล่นเทนนิสบ้าง นี่ อ๋อไส้ปลิ้นกลิ่นแอปเปิ้ล หอมมาก อืมนุ่มมาก ใช่ อืมหอมกลิ่นแอปเปิ้ลมาก
มีทั้งหมดสิบอย่างนะนี่นี่ นี่มีอันนี้
มีเกาหลีกัน โอ้น่า ได้มาหลายอย่างเลย เส้น กลิ่นโคลาไข่ดาว ดูเหมือนว่าจะต้องใส่ซอสดำก่อนนะ โอ้กลิ่นโคลาหอมมาก ใส่ลงไป ใส่ลงไป เยอะป๊อกป๊อกมากเลย ไข่ดาว เงียบเงียบว่ะ มีเม็ดเขียวๆด้วยนะ ลูกอมเขียวหนึบนะ นี่ก็โคลา ผงป๊อกแป๊กก็ไม่แรงนะซันตาคลอสด้วยนะเพื่อนๆ Merry Christmas กินเลยละกัน อืม <laughs> แข็งว่ะ มันน่าจะเอาไว้แบบพวกตกแต่งเค้กอะไรแบบนี้นะ
มีใครเคยกินไหมอร่อยนะ อืม ให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย มันจะมีขาวๆเว้ย ซึ่งปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบขาวๆนะ เพราะเวลากัดไปแล้วอ่ะมันจะไปกรึบๆอยู่แถวๆฟันอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเฮ้ยมันไม่กรึบๆมันพอดีอ่ะ อร่อย อืมเปรี้ยวนิดๆนะทุกคน
ปึ้งปึ้ง อือหือมันเย็นๆมันเย็นๆ อืมอืมรสอะไรอ่ะเฮ้ยไส้อร่อยอ่ะไส้สตรอเบอรี่กับสีขาวรสอะไรอ่ะ เฮ้ยอร่อย โอ้เด็กๆโอ้ยอย่าลืมช่วยกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะอยู่ๆก็แก่เฉยก็เป็นเป็นลูกอมไม้ อมไม้ ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม้เท้าหัก มันหักกลายเป็นเขาควายไปเลยหรือว่าเป็นแรดดีการ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ย หวานหวานอร่อยดีแต่คำถามคือเมื่อไหร่จะหมดลิ้นมันสีฟ้า เฮ้ย เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เหมือนเตรียมเอาไว้เลย เฮ้ย อยู่ๆก็เจอไข่ไดโนเสาร์ดูปลอมป่ะ อันนี้ก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว นี่ไดโนเสาร์สีเขียวตัวใหญ่นะเนี่ย น่าจะเป็นไฟนะ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้งานยังไง ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ใช้คนดูแล้วเนี่ย ขนมบิสกิต โอ้ ติมร้านแม่นะ โอ้ โห นี่มันมัชเมลโล่ โอ้โห เฮ้ย สีสวยมาก เปรี้ยวนิดนึงด้วยนะ อะไรอ่ะไส้แยมบลูเบอร์รี่นี่เนาะ
เอ้ย มีความน่ารักฟุ้งฟิ้ง เอ้ย มีที่ฉีกตรงนี้นะทุกคน แกะแล้ว แกะแล้วเด้อ เฮ้ย รูปดอกไม้
แวะมาหาของกินในร้านแม่กันบ้างทุกคน
โอ้โห ขนมเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
กินอันนี้
อันนี้
เฮ้ย อุนจิ เฮ้ย อะไรเนี่ย กินขี้
น้องหมีจะออกจากกรอบแล้ว ไป ไป น้องหมี ไปหาคุณผู้ชมใกล้ๆนะ สวัสดีครับ ผมมาหาทุกคนแล้วนะครับ สวัสดีครับ น้องหมี กินหัวหมี <laughs> โหดอืม อืม อร่อย
อุนจิจิจิอืม เอ้ยหอมว่ะ <laughs> เหมือนขนมไข่อ่ะ กินเลยนะ อืม เหมือนขนมไทยมาก อืม อร่อยนะ สีชมพู ฟุ้งกระจายเลยอ่ะ เหมือนปุยนุ่นอ่ะ Merry Christmas นี่สีฟ้าสีส้มสีชมพู
กินกระต่ายเลย
อืมบลูเบอร์รี่ ส้ม สตรอเบอรี่
แพนด้า เฮ้ย ช็อกโกแลตนมจ้า
ข้างหลังเป็นแบบนี้ มีแพนด้ากำลังจะชูดบาส อร่อย อร่อย อร่อยวะ ฟินมาก
รีปากลิง ว้า
ทุกคนแบบนี้มาจุบกันหน่อยดิ
คือปากลิงนะ มาแล้วลูกจ้าจิตโกโกวา เป็นเยลลี่กลิ่นมะม่วงเขามีมีดให้ด้วย นี่
รสมะม่วง หนึบหนึบว่ะเพื่อนๆอร่อย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
นุ่มหนึบอร่อย
เดี๋ยวค่อยไปกินพรุ่งนี้ต่อ
ออกลูกชิ้นล้างฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ ไส้กรอกมีคำเตือนด้วยนะได้มาสามอันพลาสติกกับจุกตรงนี้นะกินไม่ได้ลอกตรงสีแดงนี้ปะวิธีรับประทานแกะเปลือกพลาสติกบริเวณแถบสีแดงออก อ๋อนี่ไงได้เลย อืมกลิ่นสตรอเบอรี่อืมก็คือแกะสีแดงตรงนี้นะ
โอ้โห เฮ้ยหางยาวมาก หางมันยาวมากคุณดิกินอย่างหางมันนั่นแหละ อืม อืม อืม
อืมฟินมาก อากาศร้อนๆกับไอสติกไอสติกไอสติกไอศติม อากาศร้อนๆกับไอติม ของแถมด้วยนะ
เป็นสติกเกอร์ส่วนอันนี้เป็น pop-up นะคลิปหนีบกระดาษน่ารักมากหนีบเสื้อไปก่อน ขนมข้าวโพด
คิดว่ากินได้ปะ ไม่ได้ หยิบกินเอาแล้วกันนะ เฮ้ยอร่อยว่ะขนมข้าวโพดอร่อยมาก
เฮ้ยทุกคนมันเป็นเส้นอะผมจะกินเลยนะ ผมจะกินเลยนะ อืมอืม อืม
เป็นลิ้นสองแฉก
อืม เป็นเยลลี่รสแอปเปิ้ลนะเพื่อน
เย็นฟัน